ผมต้องรีบวิ่งขึ้นมาตรงนี้ให้ทันนะถ้าวิ่งไม่ทันนี่ได้เป็นมัมมี่ก็ โอ้โหแล้วทำไมผมได้เป็นมัมมี่บ่อยจังวะ สิ่งที่ไม่อยากเป็นกับไม่เป็นเฮ้ย โอ้โห มาแล้ว แตกครับ เห็นไหมถ้าอยู่ใกล้ๆนี่เพื่อนโอ้โหผมว่าจะกระโดดตบเมื่อกี้นี่ยังไม่ได้กระโดดเลย เทียเกิดตรงนี้เลย เดี๋ยวมาตายแท้ๆตรงเนี้ย มาครับเราไปลุยกันต่อ เดี๋ยวผมขอตัดไอ้ช็อตที่ผมเป็นมัมมี่ออกสักหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ มาขึ้นไปข้างบนเลย ใครไปเป้ามีใครไปเป้าไม่มีนะไม่มีนะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย เฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วเฮ้ย แล้วขึ้นมาได้ไงเฮ้ย โห เมื่อกี้ว่าบีมขึ้นมาได้ไงหรือมันเป็นอยู่แล้วเหรอ มาเพื่อนขึ้นมา ยิงกันให้อยู่ มาเร็วขึ้นมาเร็ว ยิงกันให้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้โห โอเคแตกไปนะ โอ้โห เสียวเดี๋ยวเฮ้ยหลบดิเพื่อน เฮ้ย ใครเป็นปีกนึกว่าเป็นมีดตกใจหมด เอ้ยเกือบเรื่องเกือบเรื่องเกือบเรื่องไอ้นี่ปาระเบิดขึ้นมา ยิงไว้นะเพื่อนบันไดเดี๋ยวผมยิงตรงนี้ ยิงตรงบันไดไม่ได้เดี๋ยวโดนกูตาย โอ้กระสุนก็จะหมดแล้วอะ ยังไงดีทุกคน กระสุนจะหมดแล้ว ยิงตัวนี้แล้วกันนะ เอาเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว กระเด็นกระเด็นยิงยิงยิง สองนัดสุดท้ายสองนัดสุดท้าย ยิงหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว ทำไงดีอยากไปเก็บมาเสียแต่ไม่กล้าลงไป ไม่ได้เป็นมัมมี่เลยคืออย่างนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นเลยเละแน่นอน ถ้าได้เป็นก็ขอเป็นตัวดูดนะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหนวลเนียจับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยิงเพื่อนยิง โอ้สวยแตกพี่ ยับเลยยับเลย โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วโอ้ยเปียบเลยเอ้ยโอ้ย อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ใช่บั๊กนะครับ ขอบคุณครับที่ส่งขึ้นมาขอบคุณครับ เมื่อกี้ผมลอยขึ้นมาเลยอ่ะ เดี๋ยวโดนปาระเบิด ขอเกียร์หน่อย ขึ้นมาได้ไงเมื่อกี้ผมงงเลย โอ้มันขึ้นมาเองมันขึ้นมาเองอย่าแบน มันขึ้นมาเอง เอาดูดิบนใหญ่เลยดิเอาลงก็ได้เอามามา มา แหมจะเอาอะไรไปรอด โอ้โห อยู่ดีลอยขึ้นไปเฉยเลย โดนระเบิดไอ้ตัวเปียด ผมนึกว่าโป ไม่งั้นคนชนะไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย อย่างนี้ได้ ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น เอาเพื่อนมันโอ้โห ยืนบัง ยังไงเกือบตายบ่ ซื้อไม่ได้ก็ต้องเล่นนะแต่ก็เล่น safe นะเพื่อไม่ให้ คนอื่นตาย พูดกี่รอบ ผมพูดกี่รอบแล้วตรงนี้ โอเค ได้คิวแล้วก็ตาย ถ้าจะ save ก็ save ไม่ได้หรอมันยังไงไม่รู้ ดูดิเขานัวเนี่ยกันจัดเลย ปืนนี่โคตรแรงนะเนี่ย อุ้ยเอาโดนแล้ว ยังไง ยังไงดีเหลือคนเดียว อุ้ยได้คิวแล้ว เราไปลุยกันต่อเลยนะครับ รอบนี้ผมน่าจะได้เป็นมัมมี่เพราะว่าผมไม่ได้เป็นมัมมี่มา สองสามรอบแล้วอะ รอบนี้น่าจะได้เป็นนะ ถ้าได้เป็นขอขึ้นไปหน่อย ไปแอบตบไปโอ้โหแล้วมองไม่เห็นแล้วในหลักทางขึ้นอ่ะที่ผมไม่ได้เป็นผมไม่เป็น บนบนนี้เปล่า บนไม่มีนะไม่มีนะ เฮ้ย เชียละ โอ้โห โอเครอบนี้ผมได้ตัวดูดครับ อืม จะวิ่งไปไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มามอบซะดีๆมามอบซะดีๆเดี๋ยวผมต้องเล่นแบบ รอดักเขามาเก็บกระสุนเนาะ ไม่งั้นดูดไม่ได้ โอ้โหเพียบเลย มาแล้วมาแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ผมต้องรอเพื่อนนะผมถ้าดูดนี่จะ ดูดฟรีเลยนะเฮ้ยนี่ไงมามา เฮ้ย ไม่ดูดได้ไงอ่ะกดไม่ติดอ่ะ ขอเพิ่มเลือดก่อนขอเพิ่มเลือดก่อน ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ล่าครับล่าล่าโอ้โห ไม่กล้าไป ตรงนี้ก็มี
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวผมไปเอาตัวนู้นก่อนนะแต่ตรงนี้คือไม่ได้อะ มาเดี๋ยวดูดให้เพื่อน ขึ้นไปเพื่อน
การเหรอ นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเหรอ นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเหรอ การเหรอนี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเหรอ
มาครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบนี้ขอมันๆขอมันๆ ไม่มีใครวิ่งตามตูดมาได้เสียวอยู่นะ เสียวอยู่นะเสียวโอ้โหผมเป็นมัมมี่ โอ้ยโอเคครับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ